เอาแล้วนี่ในการที่ TMZ TV นะอยู่กับผมทีเดสนะครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณโฟมอีกแล้วนะครับ คุณโฟมครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงหน้าผม skin ผมแต่งให้นะครับ ไงครับคุณโฟมผมแต่งให้สวยไหมครับ skin
สวยมากครับสวยมาก
โอเคครับเราจะไปเล่นมินิเกมกันครับ
มินิเกมยังไม่มาเลยวะ
ครับ ก็รอให้มาครับผมตอนนี้เราอยู่ในเบสบอลนะครับสงครามบนเตียงนะครับ ปิดข้อความแป๊บ
โอ้หานี่เท่มากเลยเท่จนเท่เลย
ผมแต่งให้นะครับ skin ตัวนี้ไม่เชื่อคุณโหลดแอปสตูดิโอพิมพ์ไปว่า skin ไหมครับจะเป็นรูปคล้ายๆ VVF นะครับพี่เวฟนั่นแหละครับ แล้วคุณพิมพ์ว่า TDS ตัวใหญ่ครับตัวพิมพ์ใหญ่ โอเคครับ
โอ้ไอตัวนี้เท่มาก
โอ้ กำลังจะเข้าได้แล้วโฟม นี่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 ตรงนี้นี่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  กดเข้าเวทรอเลย
ผมเข้าไม่ได้นะ
เร็ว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 กดรอไว้เลยกดรอไว้เลยกดรอไว้เลยอย่าบัง
มันมีคน
ไอ้พวกบางนี้เข้ามาแล้วเข้ามาหรือยัง
เอ้ย เย
คุณโฟมผม้อยู่สีไหนครับ
สี คุณ
สีม่วงคุณอยู่สีเขียวครับ คุณโฟมครับเจอผมแน่
เอ้ย เอ้ย
โอเคครับ
ผมอยู่สีม่วงผมก็อยู่สีม่วงอ่ะ
เข้าสีม่วงครับไหนผมลองกดสีเขียวดูหน่อย
เอ้า
เอาเด้งทำไมครับบักโฟม เข้ามาเลยไอ้สัตว์ เข้าได้ไหมล่ะโอเคครับยังอยู่ครับคุณโฟมของเราเมื่อกี้เด้งไปเลยครับ ผมครับอันยามาเซโย
คุณฆ่าผมแน่
เจอกันครับคุณโฟม
เดี๋ยวผมฆ่าคุณตกเลย
คุณโฟมว่าจะเป็นด่านอะไรครับด่านนี้
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูครับ skin คุณ
น่าจะเป็นด่านลอยฟ้านะฮะ ด่านอะไรก็ลอยฟ้าหมดนะฮะ
skin ผมแต่งให้คุณโฟมนี่สุดยอดเลยคุณโฟมเคาน์เตอร์ จะแคทไหมครับเคาน์เตอร์
อ๋อผมลบออกแล้วฮะ
อู้ตกอู้สาขึ้นได้แล้วเมื่อกี้
ตายสิเถอะครับตายสิเถอะ
ขึ้นไม่ได้สิ นี่แหละประเด็นโอเคมาแล้ว ด่านอะไรวะอุ้ยด่านใหม่วะ โหด่านใหม่ครับผม
โอ้มึงบักคนเดียว มึงจะบักคนเดียวไปทำไม
ด่านนี้นะครับน่าจะเป็นด่านใหม่ใช่ไหมคุณโฟม
แต่ หน้าเขาจะออกมา
วิ่ง
2-3 ปีที่ผ่านมา
วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาทุบเตียงปูเลยนะครับ <laughs> อ้าวคุณโฟมมันมีอ้าวมันมีสองอันมันมีสองที่เหรอ ไหนคุณไปฟาร์มที่ไหนอ๋อตรงนี้อ๋อ เราคงจะไปทำลายเตียงสีเขียวก่อนเลย
เขาอื่นแล้วเว้ย
คอยดูคอยดูคอยดู คอยดูครับ
โอ้คุณอย่าพูดดิ
คอยดูผมจะไป
มาดิ
สโลยเตียงสีเขียวก่อน
มาดิ ตีตกเลย ทีมมึงโหดนะเว้ย
โอ้มันต่อไปตรงกลางเลยไหนสีเขียวอยู่ตรงไหน
มีพี่เวฟด้วยมีพี่เวฟด้วยนะ
อ๋อ คุณโฟครับหันมาดูกับผมนี่ครับ
เฮ้ย อะไรฮะ
<laughs> เห็นผมยาวไหมครับเห็นผมต่อบล็อกไหมครับ
เจน เฮ้ยมึงต่อมา
ต่อว่านี่
เจนตีมัน
เห็นผมต่อ
เจนเต้เจนเต้
เห็นผมต่อบล็อกไหมคุณโฟม
โอ้โหมึงบ้าคนเดียวเลยเหรอ
เขาเรียกว่าฟาร์มครับไม่ใช่บั๊ก
เอ้ยถีบแม่งตายเลย
เขายึดตรงกลางไปแล้วครับสีเขียวครับทำอะไรอยู่ครับสีเขียว
โอ้เขายึดตรงกลางหมดแล้ว สีเขียวไม่ได้สักเป้าเล่น
โอ้พูดทุเรศมากเลยโฟม โอ้ทีมกูแม่งจะเกิดยังไงวะไอสัตว์
บายบาย
แม่งกันที่เกิดไว้ ไม่โง่เลยจะติดบั๊กไอสัตว์ เมื่อเหลือที่ไว้เกิดหน่อยดิ มึงนี่ก็บ้านะ มีเหล็ก3ครับชุดก่อเหล็ก นะครับ
เอาผมมี เหล็ก2 อัน
อาวุธครบมือครับผม
เข้าใจครับ
โอ้ครับดูทีมผมครับกันสุดขีดเลยครับ แม่ง
ทีมคุณกัน
กันอย่างดีนะครับที่จะเกิดก็ยังไม่มี คุณโฟมครับเตรียมเตียงแตกเลยนะครับ
ได้ ผมกันไปเลย
อะไร
กันอะไรรู้ไหม
กันอะไรครับผม
กันบ้านอะไรอะ
กันบ้าน กันบ้าน คุณโฟมครับ
ครับ
คุณโฟมครับ
ครับ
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 คุณโฟมครับคุณเป็นตุ๊ดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ใช่แล้วครับคุณโฟมเป็นตุ๊ดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโฟมเลยนะครับ
โอ้โห
อาวุธครบมือ ให้ใจเราไว้
บักนึงตาย สีเขียว
ไม่ทำให้ใจเราอ่อนเพลียได้เลขาอันแล้วสีเขียวมาทำไม มาทำไมสีเขียวปิวเลยครับปิวเลยครับโอ้โหครับ
มึงขุดออกทำไม
สีเขียวตกนะครับ
เย้
ไปทำลายเตียงสีเขียวแป๊บ ฮ่าคุณโฟ ผมมาแล้ว คุณโฟมคุณโฟมคุณโฟมใจ ไอ้โฟมไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แดงเลยกูโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
บายบาย
ไอ้เหี้ย
ฉันก็บายบาย
ว่ากูก็มีเยอะด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อแม่งเลยเหี้ยแม่ง เมื่อกี้ตื่นเต้นไหมครับที่ผมกำลังจะไปทุบเตียงนะครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้ตั้งตัว
โคตรโง่เลยเหี้ย โอ้ยอยากหัวเราะเมื่อกี้แน่วะ ใครมาวะ ไอ้คุณโฟมครับ ผมจะไปบุกอีกครั้งแล้วนะครับ
มาเลย
เตรียม รอไว้เลยนะครับ ใครมาวะ กูว่าแล้วติดบั๊กโคตรโง่ไอ้สัส อ้าวสีเขียวมานี่หว่าอ้าวสีเขียว อะไรสีเขียว สีเขียวอะไรอะไรสีเขียว อะไรอ้าวตายแล้วเหรออ้าว กันเตียงไม่ดี สีเขียวมันอาจจะไม่เป็นมิตรกับสีส้มแล้ว เดี๋ยวเจอกันแน่ไอ้คุณโฟม บังเอิญว่า คุณโฟมไม่ว่านะครับ
กำลังสร้างแผงนะ ไททันด้วยฮะ
คุณโฟมคำสั่งอะไรนะครับ
กำแพงอะไททันด้วยฮะ
ผมเห็นอ้าวใครต่อวะ
เอื้อไม่
โคตรโง่เลยโฟม เมื่อกี้ผมรู้ไหมผมเห็นคุณทำอะไรอยู่
ทำอะไร
เดินตก <laughs> คุณแม่งโคตรโง่เลยครับคุณโฟม โอเคครับคุณโฟมครับพร้อมหรือยังครับ
ความอะไรฮะ
พร้อมที่จะเตียงแตกหรือยังครับ
ยังฮะ
ฮะ
ยังฮะ
โอเค
ยังฮะ
โอเคครับคุณโฟมครับ
คุณมาผมจะตีคุณแตก
อะไรนะครับ
คุณมาผมจะตีคุณแตก เอาดิ
อะไรนะ โอ้
คุณมาผมจะตีฐานคุณแตกเอาดิ
ย
คุณทุบฐานผมผมก็ทุบฐานคุณ
แม่งสีอะไรยึดวะ วายวายวาย
ตาย
ใครไปวะ
สีเขียวไปยึดนะ สีเขียวฆ่าเกือบได้นะ
วายสีเขียว สีเขียวมา ไปแล้วครับโอ้ยอย่าตก ไอ้ควายไอ้ควาย เรียบร้อย เตียงไม่เหลือ ดูเตียงเลยครับดูเตียงคุณโฟเลยครับ เตียงหายนะครับคุณโฟ ใจเย็นคุณโฟ ใจเย็น คุณโฟครับคุณคิดจะว่าไฟเหรอครับ โคตรโง่เลยโอ้ตายเลยคุณโฟม
ไปหาเล่นต่อกัน
คุณโฟมครับเล่นรอผมเลยนะครับ ผมจะไปทุบเตียงคุณอีกรอบนะครับ โอเคครับคุณโฟมก็ได้โดนผมทุบเตียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณโฟมครับขอถามความเย็นดีด้วยนะครับ
เย็นดีโอ้โหสุดยอดเย็นดี
วิ่งมาคุณโฟมกำลังทำอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอ
ครับ
กำลังตื่นกลัวฮะ
ไม่ครับตอนคุณกำลังจะวิ่งมาครับผมว่าคุณทำอะไรครับผม
ตกตาย
โคตรโง่เลยวะ ถือดาบจะมาไฟกับผมสักคืน ตกตาย
สะดุดขาของล่วงฮะ
สะดุดขา
ไอ้
สะดุด อ่ะ
พี่
อ้าวเอ้ยสีเหลืองมาเอ้ยไปดิสีเหลืองมา
แหกโคตรกวน
ไอ้เหี้ยสีเหลืองมาปล่อยมันทุบเตียงเลยเหรอ ไอ้สัตว์ ตีน
ว้ายสีคุณตกมาตาย
อ้าวสีส้มก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะยอมจำนนนะครับ
บายบายสกบายบาย
จะอยู่ไปทำไมครับ
อยู่ก็ไม่ได้เกิดใหม่ฮะ
มาครับคุณโฟครับ ผมตายนะครับ
เพราะโง่
ไม่
ฆ่าตัวตาย
เพราะเก่งครับ
เฮ้ย บังอาจมาทุบเตียง
อะไรครับ
บังอาจมาทุบเตียง
อะไรครับ อะไรครับ
จะไฟกันสักยกไปฮะ
โอ้ยได้เจอได้
ชกหน้าชกหน้าชกหน้า ยัดไส้ยัดไส้ ยัดไส้ยัดไส้ เอ้ยเอ้ย ไม่เล่นหาเล่นไม่ได้เกม
คุณโฟมครับ โอเคครับก็ คลิปก็ผ่านไป10 นาทีแล้ว นี่อันข้างบนนี่อัน
แบตผม ลดเหลือ19
ข้างบนครับคุณโฟมครับอันข้างบน
การข้างนู่นเหรอ
เดี๋ยวครับดูก่อน คุณโฟมครับอย่าคุณโฟมขี้ตื่นผู้หญิงครับคุณโฟมครับดูผม คุณโฟมครับดูผม คุณโฟมครับไปดูผมหน่อย
คุณบังอาจ
เอา คุณโฟมแม่ง
ผมแค่ใส่ยากผมแค่ใส่ล่างนะพี่
อุ้ยบาซ่าครับเบอร์10ซะด้วยโอ้โหสงสัย
ไหนครับไหนครับ
ซัมเมสซี่
เสร็จไปกินปะ มันจะกินเปียกเพื่อน
โอ้ยอันข้างบนครับคุณโฟม นี่ครับเห็นไหมครับ
เห็นหน้าเห็น
มาอยู่ข้างๆผมครับคุณโฟมมาอยู่ข้างๆผมเชื่อผมเอากูถือดีดกันมาอีกสัตว์ คุณกดได้ยังครับ ผมกดไม่ได้ คุณโฟมครับ เข้าดีครับเข้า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 
เฮ้ย
คุณโฟม
เฮ้ย
เข้าได้ยัง ไม่มีใครเข้าได้ครับ
อืม
ข้างล่างครับคุณโฟมข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอเคครับตรงนั้นนะครับ
นี่เหรอ เย้เข้าได้แล้ว
ผมยังเข้าไม่ได้เลย เอามันเต็มก่อนครับคุณโฟม ครับแล้วพี่กลับมาหาผมหน่อย
ผมไม่
มึงจำไว้โฟมไอ้เหี้ย
ผมอยู่สีอะไรวะ
มึงจำไว้สัตว์ โอเคกูเข้ามาได้เหมือนกันเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้บาซ่า หมายเลข 19
ไอ้โฟมแม่งไม่มาเล่นกับผมครับ ไอ้เหี้ยมึงจำไว้โอเคครับผมก็กับคุณโฟมก็ขัดแย้งกับผมไปก็ไม่
เอ้ยด่านนี้วะ
ได้มาเล่นกับกันนะครับเพราะว่าคุณโฟมไม่ว่างนะครับเพราะขาเล่นด่านนะครับ เพราะเครียดให้ผมนะครับ
ใครอะใคร
คุณนะครับตกใจสัตว์เอ๊ะ
ไม่มีมารยาทเลยนะ
อะไรครับเลยเหรอครับใครเลยครับ คุณโฟมถามว่าใครเลยครับ
ไม่มีมารยาท ใครเลยไม่มีมารยาท
ใครเลยครับคุณโฟมถามว่าใครเลยครับ
ไม่มีมารยาท
อะไรนะ อะไรนะเกมนี้จบคุณโฟมครับเกมนี้จบอันนั้นไหม ไปเล่นสกายบอลไหม ด่านอะไรวะ เอาลานเรือ
ด่านอีลุงตุงตังครับ
เชื่อไหมสีผม
กระตุกกระตุก
ไอ้นี่จำได้ไหมที่ผมโดนไป
อ๋อ มีลูกกับตันพอดี
ก็เลยมาอยู่ที่เนี่ยกันเจอ จะรีบต่อไปไม่กันแล้วเตียงรีบให้มันจบ
ไม่กูเอาก่อนมึง มึงยังมาแย่งกูอีก
คุณโฟมครับ อย่ากวนตีนผมได้ไหมครับ ไอ้เชี่ยนี่ก็ฟาร์มเหล็กคนเดียวเลย
อ้าวไอเนี่ย ไอ้นี่มันก่อน เฮ้ย เอาสกินกูทำไมวะ
ไหน
ดู กษัตริย์ดำอะ
กษัตริย์ขาวครับ
มันไม่เอากษัตริย์ขาวมันเอากษัตริย์ดำ มึงเอาเลยคนเดียวกูจะฆ่ามึง
คุณผู้ชมครับ
ครับ
เชื่อไหมเพราะว่าผมมาตรงกลางแล้ว
สุดยอด
วายกูได้ทองแล้วสัตว์
คุณบ้าทอง
ได้ธนูแล้วครับ
คุณไม่รอเอาอีกอ่ะ มีคนต่อไปตรงกลางแล้ววะ เฮ้ยมีคนต่อไปตรงกลางแล้ว
ต่อมา
ไปกษัตริย์ดำไปแล้ว
นี่ละการกันเตียง
เออ
กูกันเตียงสำเร็จแล้วคุณโฟมเดี๋ยวกวนตี
คุณยูซีไร
โอ้สีออเรนจ์แม่งไปแล้วเราสีเขียวครับเรามีสองแต่ใจเรา
โฟมสีอะไรนี่
สีเขียว เราเดินกัน
ไอโฟนมันโคตรโง่
บอกคุณขี สองมันเหลว บักสอง
สนุกไหมครับเล่นน้ำมา
ไม่สูงครับ มันไปเมืองกลางกูเสียวเสียว
กูจะมาตรง
คุณเล่นกับใครบ้างเนี่ย
เล่นกับพี่บ้าพี่บอฮะ
ฮะ เล่นภายใน
แล้วแต่คนอยากเรียนครับ
ฮะ
แล้วแต่คนอยากเรียนครับ
นี่ดี
เฮ้ยให้ผมเล่นได้ไหมครับ
มึงบ่ตอบดีๆมึงไม่ตอบดีๆวะ
ฮะ อีหยังเหรอ
กูถามว่าใครมีเล่นด้วยมึงก็ไม่ตอบ
อ่า
มึงก็ว่าแล้วแต่จะเล่น
แล้วแต่เพลงสีเล่นเนาะยังได้
ไม่ไหวนะอย่ามานั่งแมงเปียกนะ
จิ๊กกุ๊กดาบคุณนะมันอันตรายมากฮะ
ยังมีระเบิดบ่
ครับ
คุณผมครับผมมีธนูละ
ว้าวอ๋อบักกษัตริย์ดำกูตีมึง
ผมเป็นสายยิงตกยิงตก
อ่ะ ผมเดินคุณ วางนะ
อุ้ยตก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 
ผมเดินคุณวางนะ ไปนะ
มาเถอะครับกูยิงครับ
มันจะโดดมา เตรียมพร้อมอะ เตรียมพร้อมไว้ เพื่อนหลบ
จักบาทมึงกันนะโอ้ยเจ้านี่ก็ได้
ผมนี่ก็มันคนเดียวเลยสัตว์ยิงธนูอ้าวสีม่วง
ไม่ ดำมันสแก่ไหนวะ
นั่น
ดำมันนิโกเลย
นั่น
นิโกใจร้าย
มีธนูเป็นกูไหมล่ะสัตว์อ้าว กูทำไมมาอยู่เนี่ยวะ
รู้สึกว่าท่านจะติดบั๊กนะ ยิงสูงนะนี่แปะนานบอโต
เก็บทองแป๊บ
ว่าแม่นเกมทั้ง
เก็บทองแป๊บเก็บทองแป๊บ
อยู่นั่น
สายตกเลยระดับนี้ปึ้ง
บนเตียง
สายตกเลยระดับนี้ปึ้ง
คุณดำมันนิโกเลย
ไว้ตก ไว้ตก
คิวไม่ได้กี่ตัวครับ
อ้าวสีเขียวไปแล้ว
ตัวได้
ใครคอยไฟบอกผม
ไอสัตว์เอ
กับปู
้
ฮะ
ย
กับปู
สีม่วง
ก็ใส่ให้วะ
จะซีแมนบ่
มาทำไม
มาเฉยๆ
มาทำไม
มันจะตอบว่ามาเฉยๆครับ
มาทำไมฮะ
เอามือเปล่าตีมัน
ไม่มีอาวุธดี ไม่มีอาวุธดี ไม่
ใจเย็น
เจียมมาดาบเดมอนประมาณนี้ เอาท่องเสียอยู่
เย่ก็ไม่โดน
มันคือไปเล่นน้ำดูมัน
ก็ไม่โดน
ร้อย
หื
สีอะไรวะมัน
ไฟก็ไม่โดน
เหลือสีอะไรบ้างครับในตอนนี้
สีอะไรวะ
ไฟก็ไม่
มันใส่เน็ตเล่นได้บ่อยู่
ทะลุเตียง
โดน
บ่ได้
ผมไปเมื่อกี้
ยิงทำไมจริง
ให้แต่ว่าใส่ได้
ไฟก็เก่าวะ เฮ้ยไม่
มันคือเลนสายเลย นี่มีโฟมยางบูใส่ได้มันบ่ยานตกได้ ตกส่วนนี้ละ
มันไปทุบเตียงเราตอนไหนวะ โอ้ฐานนี้ก็เสร็จผม
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วมีโฟมบูโอ้
อุ้ย
โอ
เออ้
ย
<laughs> ตกตายแล้วครับ
โอ้ยจะว่าอุ้ยจัง
โอเคครับ
เรามาพบกัน
ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ